ทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ มาโน่ปิ๊งฟอร์มสองแข้งชลบุรีและก็ บีจี โดยมาโน่โปกิ้งโฟกัสผลงานสองดาวรุ่งฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี อย่างทางเจ้านายฉัตรมงคลเรืองธนโปรจน์แบ็กซ้ายอนาคตไกลและก็เจ้าอินชาววัดวีรชาตินารุกกระต่ายแก้วจากทาง บีจี ปทุมซึ่งคาดกันว่าน่าจะเรียกมาติดทีมชาติไทยกับภารกิจต่อไปอย่างแน่นอนซึ่งสำหรับทางฉัตรมงคลเรืองธนโปรจน์นั้นถือเป็นดาวรุ่งที่มีฝีไม้ลายมือน่าจับตามองโดยปัจจุบันเป็นกำลังหลักให้กับทางทีมโดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยในยุคที่มีอากิระนิชิโนะคุมทัพอยู่นั้นเขามีชื่อถูกเรียกไปคัดขณะที่วัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นโดยเจ้านายเนี่ยถือเป็นเด็กสร้างจากอะคาเดมี่ของทางฉลามชลโดยหากยังจำกันได้นะฮะในช้างศึก เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั้นเจ้านายเป็นคนยิงประตูขึ้นนำไปก่อนต่อศูนย์ก่อนจะโดนเชียงรายตามตีเสมอและแพ้ตัวจุดโทษพลาดได้แชมป์ไปอย่างน่าเสียดายในครั้งนี้ส่วนเจ้าอินชาววัดวีรชาติหนุ่มเหนือจากทางอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ไว้สักปีนั้นก่อนจะมาอยู่กับทาง บีจี ปทุมเคยเล่นกับทางบุรีรัมย์สุรินทร์ซิตี้แบบยืมตัว บีจี ปทุมและก็เคยไปเล่นกับทางเซเลโซซาก้าชุดยูยี่สิบสามปีมาแล้วโดยก่อนหน้านี้เคยติดทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีกันอีกด้วยสำหรับกองกลางฝีเท้าดีรายนี้ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้มาโน่ปิ๊งฟอร์มของสองเด็กคนนี้ซะแล้วเดี๋ยวผมว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจแปนตีข่าวเปิดเกรดเบียดแย่งแชมป์ทีมชนาธิป โดยงานนี้สื่อฟุตบอลยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลอาชแนลนะฮะได้เปิดเกรดทีมในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นที่จะเดินหน้าลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นในรายการ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นหนึ่งในทีมเต็งโดยชนาธิปสงกสินเตรียมที่จะลุ้นแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นถูกจัดอยู่ในทีมเต็งเกรด เอ โดยมีสามทีมที่จะเบียดแย่งแชมป์กับทางทีมชนาธิปอย่างทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดเก่าของธีราทรบุญมาทันวิสเซลโกเบก็นำทัพมาโดยสามอดีตแข้งบาร์เซโลนาอันเดสอิเนสตาเชกี้แชมแปร์และก็โบยันเคอร์คิสและทีมสุดท้ายก็จะเป็นอุรวะเรดไดมอนด์ที่นำทัพมาโดยริคาโดโรดริเกสอดีตกุนซือไทยลีกในครั้งนี้ ส่วนการจัดทัพนะฮะในการลุ้นเกรดของลุ้นแชมป์ศึกฟุตบอลเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง มีดังต่อไปนี้ เกรด A ก็จะเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส อุระวะเรดไดมอนด์ และก็วิสเซลโกเบ เกรด B ก็จะเป็นนาโกย่าแกรมปัส คาชิมะแอตเลอร์ เอฟซีโตเกียว และกัมบะโอซาก้า เกรด C ก็จะเป็นคอนซาเลซัปโปโร เซเลโซโอซาก้า และก็ซานเฟรเช่ฮิโรชิมา เกรด D ก็จะเป็นชิมิสึเอสเพา ชูนันเบเบเล่ และก็อวิสปาฟุกุโอกะ ส่วนเกรด E ก็จะเป็นเกียวโต ซังงะ จูบิโรอิวาตะ คาชิวะเรโซ และก็ซางกันโตสึในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลีทักอดีตหอกไทยลีกปั่นโค้งเสียบมุมพุ่งหายวับไปกับตา โดยลีทักแข้งกองหน้าวัย สามสิบสาม ปี ชาวอังกฤษที่เคยมาเริ่มต้นนะฮะค้าแข้งในเอเชียกับลีกไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ กับทางนครปฐมก่อนที่จะโยกไปค้าแข้งอีกหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นสุรกากร บางกอก เอฟ ซี แอร์ฟอร์ส นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เล่นในลีกไทยยาวนานถึง หก ปี จนกลายเป็นนักเตะต่างชาติแถวหน้าของลีกไทย ในปัจจุบันเดินหน้าค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับสโมสรปาหัง หลังโยกมาจากทางตรังกานูในครั้งนี้ โดยในช่วงของการเตรียมทีมฝึกซ้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ลีทักนั้นสร้างความฮือฮาให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยการฝึกซ้อมลูกฟรีคิก ปั่นบอลที่เท้าขวา โค้งแบบหนักหน่วงบอลพุ่งเข้าประตูไปสุดสวยงามชนิดที่ผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมพุ่งไปรับบอลแทบไม่ทัน ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้นำคลิปการยิงประตูดังกล่าวมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ทำให้มีผู้ติดตามเข้ามาคอมเมนต์และรับชมกันมากมาย เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอดีตแข้งไทยลีกนะฮะ ถือว่าเก่งไม่ธรรมดา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แอล ดี ไนน์ แข้งระดับโลกบอกถึงเมสซี่ไทยก่อนประเดิมเกมแรกซูเปอร์คัพในครั้งนี้ โดยทางชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยได้เผยคำพูดของเรอันโด ดามิเยา กองหน้าหมายเลขเก้าของคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกสี่สมัย ซึ่งเขาบอกกับตนก่อนที่ทางแมตช์แชมป์ชนแชมป์ฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉากขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ โดยอดีตกองหน้าระดับโลกดีกรีทีมชาติบราซิล บอกกับทางชนาธิปเอาไว้ว่าให้ใช้จุดเด่นเฉพาะตัว จงใช้ความเร็ว ทักษะและความสามารถของคุณชนาธิป ผมเคยพูดคุยกับเขาในโลกโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน แต่ตอนนี้เราได้อยู่ทีมเดียวกันแล้ว และในสนามซ้อม เขาบอกกับผมให้จุดใช้จุดเด่นที่มีเฉพาะตัว ว่าจงใช้ความเร็ว และทักษะความเร็วของคุณชนาธิป ซึ่งแน่นอนผมจะจัดให้ตามคำขอของเขาอย่างแน่นอนสำหรับทางเมสซี่เจ ชนาธิปสงกระสิน เตรียมประเดิมเกมแรกกับทางทีมแชมป์เก่า คาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึกฟูจิซีล็อกซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง พบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่สนามนิสสันสเตเดียมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปฟีเวอร์ปรากฏการตั๋วใหม่นัดเปิดสนาม โดยสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เจลีกสี่สมัยได้ออกประกาศผ่านทางเว็บไซต์หลักสโมสรเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันเจลีกในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ชนาธิปสงกสินจะประเดิมลงสนามครั้งแรกต่อหน้าแฟนบอลฟรอนตาเล่ที่สนามโทโดโรกิสเตเดียมในครั้งนี้ ซึ่งประกาศดังกล่าวนั้นทางสโมสรได้นำชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ป้ายแดงของทีมขึ้นปกเพื่อโปรโมทในครั้งนี้ผ่านหลายช่องทางของสโมสรโดยกระแสของชนาธิปฟีเวอร์อย่างที่สุดเลยนะเมื่อมีการรายงานจากทางฝั่งญี่ปุ่นมาว่าตอนนี้ตั๋วเข้าชมเกมคาวาซากิฟรอนตาเล่พบ เอฟ ซี โตเกียวหมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเจลีกได้เตรียมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดซึ่งกำหนดโดยรัฐบาลและเขตการปกครองญี่ปุ่นให้ได้ใช้มาตรการควบคุมการติดเชื้อและจัดการแมตช์การแข่งขันให้มีความปลอดภัยสูงสุดโดยการแข่งขันสามารถเปิดขายบัตรเข้าชมได้เต็มความจุของสนามแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคู่นี้แฟนบอลไทยเตรียมชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องสยามสปอร์ตกันได้เลยครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชะปุยเชื่อมั่นท่าเรือกลับมาได้อย่างแน่นอน โดยชาริล ชะปุยกองกลางการท่าเรือ เอฟ ซี ย้ำขุนพลสิงห์เจ้าท่าต้องเชื่อมั่นและก็สู้ต่อไปฐานะทีมเพื่อจะหาจุดเปลี่ยนกลับมาให้จงได้ในเกมที่เตรียมเปิดบ้านพบกับทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดตกค้างในครั้งนี้ โดยขุนพลสิงห์เจ้าท่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักเมื่อยังไม่ชนะใครในเลกที่สองอย่างไรก็ตามล่าสุดกองกลางลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ชี้มาว่าทีมจะขาดความเชื่อมั่นไม่ได้ในครั้งนี้ ซึ่งชะปุยได้กล่าวกับเรามาว่านี่คือฟุตบอลทุกๆทีมสามารถเล่นฟุตบอลได้ดังนั้นเราต้องเชื่อมั่นและก็สู้ต่อไปฐานะทีมและเรานั้นจะกลับมาได้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีในฟุตบอลที่เรายังมีโอกาสอีกมากมายและเกมต่อไปโอกาสของเราจะมาในวันพุธที่ถึงนี้ สิ่งที่เราต้องการก็คือชัยชนะในวันพุธนี้และทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการเอาชนะในเกมเกมนี้และก็เรียกสปิริตในทีมกลับมากันอีกครั้งสุดท้ายผมอยากจะบอกว่าเราฐานะทีมเราซาบซึ้งในแรงเชียร์จากแฟนบอลของเราอยู่เสมอพวกเรานั้นคือที่สุดในประเทศไทยและก็หวังว่าพวกเขาจะเข้ามาให้กำลังใจเราในเกมวันนี้ สำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นเตรียมจะเปิดบ้านพบกับทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดตกค้างวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ และนี่ก็เป็นทันข่าวบัคค่ำกีฬาบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ